โอ้ยได้แค่สองตัวนี่แหละโอ้
ได้ได้ได้ คือ อย่างตาราง9อันตรงนั้นน่ะ
ใช่
ดูปุ๊บแล้วก็พอจะเข้าใจเลยอะค่ะแล้วก็เอาประกอบกับพวกธาตุอะไรเงี้ย ธาตุอะไรเสริมกันขัดกัน ธาตุอันนี้ใช้สีอะไรอย่างเงี้ยก็มันเข้าใจเลยอะค่ะแล้วก็เอาคำนวณ lucky number มาใส่
นี่แหละ ขยับมานิดหน่อย ให้อยู่ในกระดานเนี่ยมันอยู่ในกรอบได้ยืนนั่นนะ
แล้วก็เอา lucky number มาใส่ในช่องที่เราจะ
เอาไปให้ตัดที่ครับ
อยากจะเสริมตรงนั้นให้ดีขึ้น แล้วก็ การรู้ตัวเลขตรงนั้นก็ดีนะคะเพราะว่าก็จะทำให้เรารู้เขารู้เรารู้เราก่อนแล้วก็จะไปรู้เขา
ตอนนี้มาเข้าใจคุณ
แล้วก็ดูความสัมพันธ์
กวางกี่เปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้ หรือว่ายังไม่เข้าใจเขา
เขา เข้าใจไม่น่าถึงพูดกันไม่ค่อยรู้เรื่อง <laughs> ไม่แต่ความสัมพันธ์เนี่ยคืออยู่ด้วยกันได้เพียงแต่ว่าการพูดจาเนี่ยเพราะมันเป็นคนละเซตกัน
<laughs> อ๋อ
เพราะฉะนั้นก็จะมีบางทีที่แบบพูดกันไม่รู้เรื่องนะคะ
มันจะขัดกันทุกที
มันก็จะ
ต้องไปปรับ
ต้องมาจูนปรับกัน
เห็นไหม
แต่คอร์สนี้ดีนะคะพอไปดูความสัมพันธ์ก็จะรู้ว่าความสัมพันธ์เราเป็นแบบไหน สิ่งที่ต้องแก้เนี่ยคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
แล้วเราจะแก้ที่ตัวเขาเราแก้ที่ตัวเรา
ทุกสิ่งอย่างแก้ที่ตัวเราก่อน
โอ้โห
เขาก็ต้องแก้ที่ตัวเขาก่อนเหมือนกัน
โอ้โห นี่สำเร็จเลยสำเร็จเข้าใจเลยนี่แสดงว่า
ทุกอย่างสำเร็จด้วยใจ ดู ปฏิบัติธรรมก็ต้องด้วยใจเหมือนกัน
เห็นไหมเห็นไหม มีอะไรไหมโอ้แสดงว่าคนนี้เรียนนะไอ้ข้างหน้า3วันแรกเนี่ยต่อไปเราไม่สอนแล้วเราสอนแค่นี้พอแล้วนะเข้าใจไหม lucky number กับนามบัตรจัดอีกคอร์สหนึ่งเก็บอีกต่างหากเลยเนาะประตูนะ
คุณตุ้ยที่แรกก็รู้แค่สมัครนี่แหละกับ lucky number เนี่ยถามอาจารย์
วันเดียวเองนะอันนี้ ผมใช้เรียนวันเดียวเองใช้เวลาเรียนวันเดียว
อะไร แค่วันเดียวเนี่ยเอาแต่พวกเราซื้อตั๋วเครื่องบินมาตั้งไกลอะบินแค่สอนแค่วันเดียวมันก็โอ้ยมัน
จะบอกว่าคอร์สนี้มีประโยชน์อะไรหลายอย่างนะคะนอกจากตรงนี้นกก็มีประโยชน์ ดูว่าวิเคราะห์อะไรยังไง
ใช่ ปีกไหนแข็งปีกไหนอ่อนใช่ไหมเป้าหมายใช่ไหม
ไปยังไงจะเสริมอะไรยังไงใช่อะค่ะ
ถูกแล้ว
มันหลายๆอย่างอะค่ะ
ใช่นกเนี่ยวิญญาณนกเนี่ยไม่ใช่แค่ว่าเอาตัวเลยนะ lucky number ตัวนี้นะเราสามารถเอาตัวตรงกลางนี่ตัวนี้ได้ด้วยตอนนี้เราอยู่ระหว่างเลข4เนี่ยเลข4เนี่ยกับพือปีกตองข้างเนี่ยเราควรจะอะไรนะพัฒนายังไงใช่
ต้องวิเคราะห์
ใช่ถูกแล้วมันได้เหมือนกันมันทุกอย่างเนี่ยบางทีเนี่ยถ้าจะมาสอนแบบว่าครึ่งๆกลางๆเนี่ยบางทีเราไปเห็นแต่มาอาจารย์กักวิชาไม่มันไม่ได้นะเราจะสอนหมดเลยแต่บางทีเนี่ยพวกเรารับไม่ค่อยไหวมันเยอะไปต่อไปไม่แน่แต่นะพ่อตุ้ยเนาะเราแยกหลายๆคอร์สเนาะเราจะได้หลายๆบาทหน่อย
อืม
<laughs> โอเคตบมือให้หน่อย
ถูกค่ะ
อ่ะเดี๋ยว คนใกล้ๆกันนะคนข้างหลังนี่แหละคนแถวหลังนั่งหน่อยแล้วคุณ